ไปว่าเราไปเล่นกันเถอะ นี่จะไม่มีใครมาขัดขวางเราได้แล้วก็เราจะเล่นเกมนะ ก่อน จะมาเล่นตัวสเกลนะ สเกล เดี๋ยวเวลาเล่นสเกล ไปก่อน เล่นสเกลกัน
Mission begins in 10 seconds.
สเกลเป็นตัวลุยนะ ตัวนี้มันเล่นง่ายมาก ไปกันทุกคน ไปกันไปกัน จะมีคนออกมาตรงนี้นะ จำได้ มา มาเลยมาเลยมาเลยดีโมแมนทำอะไรเราไม่ได้ ตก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  อู้หนีก่อนหนีก่อน เออลูกซอง เดี๋ยว reload อุ้ยกระสุนน้อยอ่ะ dispenser dispenser ดิ10กระสุนเก็บเก็บเก็บ กระสุน สวยงาม เก็บ ไม่ตาย ไม่ปรับให้มันภาพมันกากแล้วนะ ปรับให้ภาพมันกากแล้วนะ ออกออก ออกดิ โอเคไปครับทุกคนเราไปลุยกันเลย ที่สูตรของเรา เอ้ยยิงเลยยิงเลย อุ้ยแรกอะปิงปิงปิงชิบหาย ปิงมากปิงโคตรปิง หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนตอนนี้ สวยมากเลย
Is someone gonna push the freaking cart?
โอ้ตาย แล้ว
That pyro is mine. Oh, these guys stop it.
ครับ เดี๋ยวไปแป๊บนึง โอเค โอ้ my
This is my intelligence. Wicked.
มันเล่นง่ายอยู่นะ แต่มันทำไมมันแหลกวะ
Imagine if I had
มันแหลกอะ โอ้ย มา
Spy.
แตกเลย ไม่ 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 ไม่ตาย มันไม่ตาย ไม่ตาย มันไม่ตาย เอาปืนมา เอาปืนมา แตกหนึ่ง ช่วยเพื่อนได้ แล้วข้างบนมันจะชอบไปตั้งดิสเปนเซอร์ข้างบนนะ ไม่มีเหรอ มันไม่ตั้งเหรอ นั่งรีโหลดปืนตรงเนี้ย มันปิงอะ เน็ตปิง เน็ตมันปิงอะ โอ้โห ดูดิ ตัว ถ้าได้ตัวเดียวมันปิงอะ ปิงชิบหายเลย โอ้ อะไรวะ แม่งปิง ปิงแดก แล้วจะมาแหลกอะไรตรงนี้ โอ้ยเนาะ ปิงมาก ปิงสุดๆ เราแพ้ ที่จะออก ไอ้เหี้ย เร็ว ออกเร็ว ออกเร็ว เออ ออก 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 พัดลม โอ้ย แล้วทุกคน เราจะไปปิดคลิปกันนะ มา ปิดคลิป 1 ทุ่มแล้ว ผ่านไวจังวะ มีเลยหนึ่งแอปอะ โอเค ไปทุกคน ปิดคลิปกัน See you again ที่สาม